เอาละครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมผม Router ตอนนี้คือนาย Terraria ไอสอนเล่นกันนะครับผมนะ วันนี้เราจะมาทำอะไร วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเล่น Terraria ทีละขั้น เราจะมาสอนหาแร่กัน ซีรีส์นี้คือซีรีส์อะไรนะ ซีรีส์สอนเล่นตอนหาแร่นะครับสัตว์กูก็เปิดเสียงซะดังเลย เราจะสอนคนเล่นไปทีละขั้น ขั้นแรกหาแร่ แร่แต่ละแบบมันจะมีอะไรบ้าง คือกูก็ไม่อยากพูดมากหรอก งั้นไปเริ่มกันเลย intro มาไอสัตว์ดีดนิ้ว โอเค เรามาเริ่มจากแร่อันแรก ทองแดง เป็นแร่ตามธรรมชาติเลย เดินแป๊บๆแถวพื้นดิน มีระหว่างแร่อ่า copper แล้วก็แร่ tin คือมันจะสุ่มนะ ในแต่ละโลกมันอาจจะมีแบบอ่าอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้ามี copper ก็จะไม่มี tin ถ้ามี tin ก็จะไม่มี copper อ่า และเป็นเหล็ก ถ้าไม่มีเหล็กก็จะไม่มีเอ่อ lead ถ้ามี lead ก็จะไม่มีเหล็ก อ่า นี่คือสูตร copper หาได้จากพื้นดินทั่วไป เดินอยู่ดีๆก็เจอแล้วล่ะ เอาจริงๆ นี่ไงเจอละแร่ copper เนี่ยนั่นแร่ tin ก็เหมือนกันนะครับ คือมันใช้เหมือนกัน มันมีอะไรเหมือนกันเป๊ะๆ ต่อมาคือแร่ประเภทเหล็กโลหะ เออ จะมีเหล็กแล้วก็ lead lead สามารถหาได้จากถ้ำไม่ได้ลึกมากแต่ก็ลึกพอประมาณแล้วก็เหล็กเหมือนกัน ถ้าโลกไหนมีเหล็กก็จะไม่มี lead แต่ถ้าโลกไหนมี lead ก็จะไม่มีเหล็ก จะเป็นสุ่มแบบนี้นะครับสองอย่างนี่เหมือนกันเป๊ะๆนะครับ ระหว่างแร่เหล็กกับแร่ lead เฮียนี่น่ารำคาญเอาทิ้งเอาทิ้งไอ้สัสเราสามารถเอามา craft ชุดเกราะได้ อันนี้ก็ไม่ค่อยจำเป็นต่อเนื้อเรื่องเท่าไหร่หรอก แต่เอามาใช้ได้ละแร่ต่อมาคือแร่ทังสเตนหรือ silver แร่เงินหรือทังสเตนจะลึกกว่าแร่พวกเหล็กแร่พวกโลหะนิดหน่อย หาได้จากในถ้ำทั่วไปเลย ลึกกว่าเหล็กแล้วก็แร่ lead นิดหน่อย อ่าแร่นี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรต่อเนื้อเรื่อง แต่จะเป็นแร่ที่ craft ชุดเกราะได้ถึกกว่าไอ้พวกแร่เหล็ก ชั้นต่อมาคือแร่ทองก็จะเป็นทองและก็ platinum มันจะโหดกว่าแร่ทังสเตนหรือ silver แร่ทองเนี่ยแร่ขั้นสุดและสำหรับหาจากในถ้ำเออเป็นแร่ที่โหดสุดๆและหลังจากที่เราได้แร่นี้หรือว่าไม่ได้ก็ได้เหอะในโลกแต่ละโลกมันจะสุ่มเป็นทองหรือว่า platinum ถ้ามี platinum ก็จะไม่มีทอง ถ้ามีทองก็ไม่มี platinum รูปร่างมันจะเป็นแบบนี้อ่ะก็จะเริ่มสู้กับไอ้พวกดวงตาใช่ไหมก็บอส biome อ่ะเออบอส biome ใช่ใช่ใช่ก็จะมี biome ม่วงแล้วก็ biome แดงเป็น corrupt และ crimson หรือใครที่ไม่อยากสู้บอสก็หาตามเหมืองแล้วก็ขุดเอาก็ได้แร่พวกนี้เนี่ยมันก็หายากพอตัวอยู่ละแต่แนะนำเหอะฆ่าบอสลูกตาเหอะไอ้สัตว์มันก็จะสุ่มเหมือนกันว่าจะเป็นโลกแดงหรือว่าโลกอ่าม่วง ต่อมาแร่อุกกาบาตจากที่เราฆ่าบอสหนอนหรือว่าบอสสมองเรียบร้อยแล้วแร่อุกกาบาตจะตกลงมา มันจะมีข้อความเขียนอยู่หลังจากที่เราฆ่าเสร็จแล้วมันจะเป็นข้อความเขียวๆใช่ไหมวะแร่ต่อมาคือแร่ในนรกคือแร่ hellstone hellstone จะเป็นก้อนแบบนี้เออโดยวิธี craft แร่ชิ้นนี้เราต้องหา obsidian แล้วก็ hellstone มา โดยวิธีการหา obsidian ก็คือเอาน้ำไปเทใส่ลาวาเราก็จะได้ obsidian หรือเอาลาวาไปเทใส่น้ำก็ได้แล้วแต่มึง และ hellstone เนี่ยก็หาได้ตาม นรกเลยอ่ะมันจะฝังอยู่ในดินแถวนรกอ่ะมองหาง่ายๆเลยแต่วิธีการขุดมันก็อันตรายนะเพราะว่าหลังจากที่เราขุดมันจะมีลาวาออกมาด้วยอ่ะเพราะงั้นก็ระวังกันหน่อยก็แล้วกันนะ เมื่อเราเอาแร่สองชิ้นนี้มารวมกันเราก็จะได้เป็น Hellstone Bar และไม่ใช่รวมกันในอ่าพวกเตาเผาธรรมดานะไอ้นี่มันต้องเป็นเตาเผาจากนรกอ่ะพอดีไม่มีอะนะก็ขออภัยนะแต่เป็นเตาเผาจากนรกอ่ะ จะขึ้นภาพให้ดูก็แล้วกันเนี่ย โอเคเตาเผาจากนรกนะโอเคโอเคแล้วก็จะได้ Hellstone Bar หมดช่วงต้น hard mode แล้วไม่ใช่ต้น hard mode ดิ pre hard mode เออนั่นแหละจากที่เราฆ่าบอสกำแพงเสร็จนะแร่พวกนี้มันจะยังไม่เกิดขึ้นมาเราต้องไปทุบแท่นบูชาก่อนจะทุบแท่นบูชานั่นคือแบบแล้วแต่โลกนะว่าจะเป็น biome ม่วงหรือ biome แดงเออเราไปทุบแท่นบูชาเสร็จมันจะมีอยู่แบบสุ่มเหมือนกันอันนี้ก็เป็นแร่สุ่มแร่ขั้นหนึ่ง เนี่ยแร่ขั้นสองเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้แร่ขั้นสอง อันนี้แร่ขั้นสามอืมมันจะมีเป็นแร่อ่า พาราเดียมแล้วก็แร่โคบอลต์เออมีโคบอลต์ก็จะไม่มีพาราเดียมถ้ามีพาราเดียมก็จะไม่มีโคบอลต์หาได้จากการขุดในถ้ำแต่แร่นี้จะอยู่ระดับสูงหน่อยไม่ได้ต่ำมากอันนี้คือแร่แมทชิวแล้วก็ Aonicolcum นะครับสามารถหาได้ลึกจากพวกโคบอลต์แล้วก็พาราเดียมนิดหน่อยหายากอยู่นะแร่พวกนี้เนี่ยคือก็จะสุ่มแบบถ้ามีพาราเดียมก็จะไม่มี Aonicolcum ถ้ามี Aonicolcum ก็จะไม่มีพาราเดียมรูปร่างมันก็จะเป็นงี้นะเหมือนเห็นด้านใต้นี่ไหมเออมันเป็นแบบประมาณนี้แหละก็จะมีแบบแท่งแล้วก็แบบก้อนให้มึงดูเนี่ยต่อมาเป็นแร่ adamantine แล้วก็ไทเทเนียมอันนี้ก็จะลึกขึ้นมาหน่อยแล้วก็หายากมากๆด้วยถ้าไม่มียามองเห็นแร่นี่คือทำอะไรไม่ได้เลยเออกูกินยากูยังหาโคตรยากเลยโอเคนี่คือแร่ของต้น hard mode นะครับแล้วเข้าสู่กลาง hard mode เอออันนี้คือแร่ Hollow Bar สามารถหาได้จากบอส mechanic ทั้งสามตัวจะเป็นบอสอะไรก็ได้แล้วแต่คุณมันจะมีโอกาส drop จากบอส mechanic ทุกตัวเลยเป็นแร่อ่า Hollow Bar และแร่ต่อมาคือแร่คลอเรอไฟต์แร่ที่หาจาก biome jungle จะเป็นแร่เขียวๆหลังจากที่เราฆ่าบอสสามตัวนี้เสร็จไม่สิฆ่าบอสสักตัวมันก็เกิดแล้วแต่เราต้องใช้ pickaxe ให้ถูกวิธีเออลืมบอกกูพูดมาถึงขนาดนี้ลืมบอกไปได้ไงวะเนี่ยนี่มันจะมีขั้นของมันแต่ถ้าแร่พวกต้น hard mode ไม่ไม่มีปัญหาอะไรหรอกเพราะว่ามันใช้ที่ขุดอะไรก็ได้แต่การที่จะขุด Hellstone ได้เนี่ยเราต้องฆ่าบอสพวกนี้อ่าฆ่าบอส biome เสร็จเพื่อเอามา craft เป็น pickaxe เราจะสามารถขุด Hellstone ได้ถ้าไม่ใช้ pickaxe อ่าของ biome เนี่ยมันจะไม่สามารถขุด Hellstone ได้เราก็ต้องใช้ที่ขุดของไอ Hellstone เนี่ยมาขุดแร่นี่ระดับแรกเอาที่ขุด Hellstone มาขุดแบบ ข้ามขั้นมาแร่นี้เลยมันก็ไม่ได้เออเพราะว่ามันต้องไปทีละขั้นเราต้องใช้ที่ขุดของแร่พวกนี้อันใดอันหนึ่งก็ได้เอามาขุดแร่ของ ชั้นที่สองเออครับเป็นโต๊ะ craft ก่อนนะอันนี้เนี่ยเพื่อให้ craft pickaxe ได้อีกทีเพราะงั้นแร่ตัวนี้ต้องใช้เยอะมากต่อมาคือแร่ adamantine หรือไทเทเนียมใช่ไหมเราต้องใช้อ่าที่ขุดของแร่ไอ้นี่ ในการขุดไอ้นี่ เออ และแร่พวกนี้แต่แร่ Hellstone เลย เราต้องใช้เป็นเตาเผาในนรก อืม มีตามอ่าบ้านใน Hellstone เลย เอ้ยไม่ดิ บ้านในนรกเลยอ่ะ เออ ก็ใช้เตาเผานั่นเผา เผาแร่นี้ หลังจากนั้นใช้เตาเผานั่นเผาแร่ไอ้นี่แล้วใช่ไหม ต้องใช้แร่ไอ้นี่เนี่ย ไป craft เป็น แท่น anvil หลังจากขุดไอ้ adamantine กับ titanium เสร็จ แล้วก็ต้องเอาอ่าไอ้ Hellstone เนี่ยเตาเผา Hellstone ไปรวมกับอ่าก้อนแร่ที่มันเป็นก้อนดิบๆเนี่ยเออได้เป็นเตาเผาแบบนี้เนี่ยเออจะเป็นเตาเผาขั้นสุด พวกนี้ก็ใช้แบบพวกเตาเผาขั้นสุดนั่นแหละ แล้วก็ถึงคลอเรอไฟต์ใช่ไหมโอเคคลอเรอไฟต์มันชื่ออะไรเนี่ย Shroomite Bar เกิดขึ้นจากการเอาเห็ด ห้าสิบชิ้นใช่ไหม ถ้ากูจำไม่ผิด เอาเห็ดห้าสิบชิ้น มารวมกับคลอเรอไฟต์เครื่องตำเห็ดเนี่ย สามารถหาได้จาก เอ็น พี ซี เห็ด ต่อมาอันนี้ก็เป็นแบบ เออ ลืมบอกอัน Shroomite Bar นี่เป็นแร่ของสายปืนนะ โอเคก็มันไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหรอกแล้วแต่คนจะใช้ไอ้นี่เหมือนกันเนี่ยสปาร์สปีสปาร์เอออะไรสักอย่างกูยังไม่รู้ชื่อเลยเอาเป็นว่ากูอ่านถูกก็แล้วกันเนี่ยใครรู้ตอบกูด้วยไอ้สัตว์กูอ่านไม่ถูกสักทีเนี่ยเป็นชาติแล้วเราจะเอาคลอเรอไฟต์มารวมกับวิญญาณ วิญญาณนี้หาได้จาก dungeon นะครับ เออ เราเอามารวมกันในแท่น anvil ใช่ไหมวะ น่าจะใช่แหละเป็นของสายเวทนะครับแท่ง Space Spark Bar เนี่ยเราก็จะมาถึงแบบ Moon Lord ใช่ไหมแต่ก่อนที่เราจะสู้กับ Moon Lord เราจะเจอกับ บอส golem แล้วก็ ลัทธิบูชาดวงจันทร์เออ เรามาพูดถึงพวกโต๊ะ craft นี่ก็แล้วกันนะไอ้นี่ฆ่า Moon Lord เพื่อหาแร่ไอ้พวกนี้ใช่ไหม Luminite เออแร่ Luminite ต้องเอามา craft ในโต๊ะไอ้นี่ที่ได้จากบอสบูชาดวงจันทร์นะ นี่คือแร่ขั้นสุดแล้ว เพราะงั้น คลิปนี้ก็หมดแค่นี้แหละ อืม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้ครับ จบไปเลยเย่ bye อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe กันนะครับสำหรับไกด์ในคลิปนี้ก็จบนะครับ เย่ bye